คุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่ออายุมากขึ้นแม้เราจะดูแลตัวเองดีแค่ไหนร่างกายก็เริ่มตอบสนองไม่เหมือนเดิม มื้อเย็นที่เคยอร่อยกลับทำให้รู้สึกแน่นท้องหลับไม่สนิทตื่นเช้ามาก็ยังไม่สดชื่นเหมือนก่อน หลายคนคิดว่านี่คือความชราที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่จริงๆแล้ว ร่างกายแค่กำลังบอกเราว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนวิธีดูแลตัวเองเสียที หลายคนพยายามหายาหาสูตรลับหรืออาหารเสริมราคาแพงแต่บางครั้งคำตอบของสุขภาพ พอที่ดีกลับอยู่ใกล้แค่ในครัวของเราเอง ผักต้มร้อนๆที่เรามักมองข้ามมานานผักธรรมดาเหล่านี้มีพลังมากกว่าที่คิดเพราะมันช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้นลดภาระของตับและหัวใจและยังช่วยให้หลับสบายในยาม ค่ำคืน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับผักต้ม ห้า ชนิด ที่ผู้สูงอายุควรกินในมื้อเย็นผักที่ไม่ได้แค่ดีต่อสุขภาพแต่ยังช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตทำให้ทุกเช้าวันใหม่ของคุณเต็มไปด้วยความสดใสและความสุขจากภายในอีกครั้ง หงสมุนไพร ChatGPT เดินโอย เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นร่างกายของเราก็เหมือนเครื่องยนต์ที่ผ่านการใช้งานมานาน ทุกส่วนเริ่มทำงานช้าลงต้องการการดูแลที่อ่อนโยนและเหมาะสมมากกว่าเดิมโดยเฉพาะช่วงเย็น ซึ่งเป็นเวลาที่ร่างกายต้องการพักผ่อนจากความเหนื่อยล้าทั้งวันหลายคนอาจยังคงกินอาหารหนักในมื้อค่ำเช่นเนื้อสัตว์ทอดของมันหรืออาหารรสจัดโดยไม่รู้เลยว่านั่นคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ระบบย่อยอาหารต้องทำงานหนักขึ้นหัวใจก็ต้องสูบฉีดเลือดมากขึ้นและเมื่อถึงเวลานอนร่างกายก็ยังไม่พร้อมจะพักผ่อนอย่างแท้จริง ในทางกลับกันการเลือกกินผักต้มในมื้อเย็นเป็นเหมือนการให้ร่างกายได้พักเบาๆอย่างสงบ ผักที่ผ่านการต้มแล้วมีความนุ่มย่อยง่ายและไม่สร้างภาระให้กับกระเพาะอาหารมากเกินไป อีกทั้งยังช่วยขับของเสียและสารพิษออกจากร่างกายได้ดีผักต้มยังเป็นอาหารที่มีพลังงานต่ำแต่มีใยอาหารสูง ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับผู้สูงอายุที่ต้องการควบคุมน้ำหนักดูแลระดับน้ำตาลและรักษาสมดุลของระบบภายใน ผักต้มยังมีคุณสมบัติที่ช่วยฟื้นฟูระบบการทำงานของอวัยวะภายในหลายส่วนเช่นตับไตและหัวใจ เพราะเมื่อร่างกายได้รับอาหารที่ย่อยง่ายเลือดก็ไหลเวียนสะดวกขึ้นหัวใจไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไปช่วยลดความดันโลหิต และทำให้ระดับคอเลสเตอรอลอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนอกจากนี้ความอุ่นจากผักต้มยังช่วยปรับสมดุลของธาตุในร่างกายทำให้ร่างกายอบอุ่นผ่อนคลายและพร้อมเข้าสู่การพักผ่อนในยามค่ำคืน สิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามคือผักต้มยังมีผลโดยตรงต่อคุณภาพการนอนเพราะผักบางชนิดเช่นผักบุ้งฟักทองหรือกะหล่ำปลี มีสารช่วยให้ระบบประสาททำงานอย่างสงบช่วยคลายกล้ามเนื้อและลดความเครียดในสมองการกินผักต้มอุ่นๆก่อนนอน จึงไม่เพียงทำให้ท้องเบาแต่ยังทำให้หัวใจกับสมองได้พักอย่างแท้จริงนำไปสู่การนอนหลับที่ลึกขึ้นและต่อ เนื่องเช้ามาพร้อมพลังใหม่ การกินผักต้มในมื้อเย็นจึงไม่ใช่เพียงการเลือกอาหารเพื่อสุขภาพเท่านั้นแต่คือศิลปะแห่งการดูแลตัวเองของคนที่เข้าใจว่าความเรียบง่ายก็มีพลังในการเยียวยาผักต้มหนึ่งถ้วยอาจดูธรรมดาแต่หากมองลึกลงไปมันคืออาหารที่เติมพลังชีวิตให้กับร่างกายอย่างแท้จริง และในช่วงต่อไปเราจะพาคุณไปรู้จักกับผักต้ม ห้า ชนิด ที่ผู้สูงอายุควรกินในมื้อเย็น ผักที่ไม่เพียงดีต่อสุขภาพ แต่ยังเป็นเหมือนยาธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายกลับมาสดชื่นอีกครั้งทั้งช่วยควบคุมความดันลดน้ำตาลในเลือดบำรุงหัวใจ และทำให้หลับสบายยิ่งขึ้น เพราะสุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่เริ่มจากสิ่งง่ายๆ บนโต๊ะอาหารของเราก็เพียงพอแล้ว ChatGPT เดินโอย เมื่อพูดถึงผักต้ม หลายคนอาจมองว่าเป็นอาหารธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ในความเรียบง่ายนั้นกลับซ่อนพลังแห่งการเยียวยาที่น่าทึ่งไว้มากมาย ผักต้มไม่ได้มีเพียงรสชาติอ่อนโยนเท่านั้นแต่ยังเป็นเหมือนยาธรรมชาติ ที่ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกาย โดยเฉพาะในวัยที่ร่างกายเริ่มต้องการความดูแลที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับผักต้ม ห้า ชนิดที่ผู้สูงอายุควรกินในมื้อเย็น ซึ่งแต่ละชนิดล้วนมีคุณประโยชน์เฉพาะตัวที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นในทุกวัน เริ่มจากผักบุ้ง Water Spinach ผักที่แทบทุกบ้านรู้จักดีแต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าผักบุ้งคือ อาหารที่ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และช่วยให้หลับสบายมากขึ้น สารในผักบุ้งช่วยลดความดันโลหิต ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอาการตึงเครียด จากการทำงานหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ การกินผักบุ้งต้มในมื้อเย็นไม่เพียงทำให้ท้องเบาแต่ยังช่วยให้สมองสงบ และพร้อมสำหรับการนอนอย่างมีคุณภาพ ต่อมาคือกะหล่ำปลี แคบิช ผักธรรมดาที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการกะหล่ำปลีมีวิตามินซีสูงมาก ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งอีก ด้วยสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลหัวใจ และระบบเลือดกะหล่ำปลีต้มคือทางเลือกที่ยอดเยี่ยม เพราะมันช่วยขับของเสียในร่างกาย และทำให้ลำไส้ทำงานอย่างเป็นระบบกินคู่กับน้ำพริก หรือซุปอุ่นๆ ก็ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ ต่อด้วยฟักทอง พัมคิน ซึ่งเป็นผักที่ให้พลังงานต่ำแต่มีใยอาหารสูง ฟักทองช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น และป้องกันอาการท้องผูกที่มักเกิดกับผู้สูงอายุอีก ทั้งยังช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่เพราะมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ย่อยช้าทำให้ไม่เกิดภาวะน้ำตาลพุ่ง หลังมื้ออาหาร และนอกจากนี้ฟักทองยังมีเบต้าแคโรทีน ซึ่งช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณเหมาะกับผู้ที่ต้องการคงความสดใสในวัยที่เพิ่มขึ้นทุกปี ถัดมาคือแครอท แครอท ผักสีส้มสดใสที่เป็นแหล่งของวิตามินเอชั้นดี แครอทช่วยบำรุงสายตาลดระดับไขมันในเลือด และยังมีไฟเบอร์ที่ช่วยให้ระบบขับถ่าย เป็นปกติสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมคอเลสเตอรอลและดูแลหัวใจการกินแครอทต้มในมื้อเย็นถือเป็นทางเลือกที่เหมาะสมมาก เพราะร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารได้ง่าย โดยไม่ต้องทำงานหนัก สุดท้ายคือมะระ bitter melon ผักสขมที่หลายคนอาจไม่ชอบในวัยเด็กแต่เมื่อโตขึ้นกลับรู้ว่าความขมนี้คือความดีต่อสุขภาพมะระมีสารที่ช่วยลดระดับ น้ำตาลในเลือดเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้ที่มีแนวโน้มจะเป็นโรคนี้ในอนาคตนอกจากนี้ยังช่วยล้างพิษในตับทำให้ระบบภายในสะอาดและสมดุลมากขึ้น การกินมะระต้มในปริมาณพอดีช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น และมีพลังใน การใช้ชีวิตทุกวัน ทั้ง ห้า ชนิดนี้แม้จะเป็นผักที่หาได้ง่ายในครัวไทย แต่เมื่อรวมกันแล้วกลับเป็นเหมือน ชุดยาสมุนไพรธรรมชาติ ที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้อย่างอ่อนโยนผักต้มหนึ่งถ้วยในมื้อเย็น จึงไม่ใช่แค่เอ เรื่องของอาหารแต่คือการมอบความใส่ใจให้กับตัวเองเป็นช่วงเวลาที่เราได้หยุดพักจากความวุ่นวายของวัน เพื่อให้ร่างกายได้ซึมซับพลังจากธรรมชาติอีกครั้ง และในทุกคำที่กินเข้าไปเราไม่ได้เพียงเติมพลังให้ร่างกาย เท่านั้นแต่ยังเติมความสงบให้กับใจด้วยเช่นกันสมุนไพร ChatGPT เดินโอย ช่วงสุดท้ายของเรื่องราววันนี้เป็นเวลาที่เราจะมานั่งทบทวน และสรุปกันอย่างอบอุ่น เหมือนการจิบชาร้อนๆยามบ่าย หลังมื้ออาหารอร่อยๆ ผักทั้ง ห้า ชนิดที่เราได้พูดถึงตลอดคลิปนี้ ไม่ใช่แค่ของกินทั่วไป ในครัวแต่เป็นเพื่อนดีของสุขภาพ ที่ช่วยดูแลร่างกายของเราในทุกช่วงวัย โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น เรามาเริ่มจากการทบทวนกันอีกครั้ง ผักชนิดแรกคือ ดอกกะหล่ำปลี ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์สมอง และหัวใจแข็งแรงขึ้นผักชนิดต่อมาคือ ฟักทอง ที่เต็มไปด้วยเบต้าแคโรทีนบำรุงสายตาและช่วยให้ผิวพรรณดูสดใสแม้ ผ่านกาลเวลาต่อด้วย ใบกุยช่าย ที่มีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และยังเป็นผักที่คนโบราณเชื่อว่าให้พลังชีวิตอ่อนเยาว์อยู่เสมอ ส่วนผักใบเขียวเข้ม อย่างผักขมหรือคะน้าก็มีแคลเซียมและธาตุเหล็กสูง งอช่วยให้กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรงเดินเหินมั่นคงแม้อายุเข้าเลขหกเลขเจ็ดและสุดท้ายคือ ถั่วงอก ของง่ายๆที่ปลูกได้ในบ้านแต่เปี่ยมไปด้วยเอนไซม์ช่วยย่อยและฟื้นฟูพลังงานในแต่ละวัน เมื่อรวมกันแล้ว ผักทั้ง ห้า ชนิดนี้เปรียบเสมือน ทีมสุขภาพที่ช่วยให้ร่างกายของเราทำงานอย่างสมดุลไม่ว่าจะเป็นหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะดีสมองที่คิดไหลลื่นหรือกล้ามเนื้อที่แข็งแรงพอจะลุกขึ้นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทุกเช้า และสำหรับผู้สูงวัยหรือใครที่เริ่มใส่ใจสุขภาพหลังจากผ่านครึ่งชีวิตไปแล้วลองใช้เคล็ดลับเล็กๆนี้ดูนะครับ กินผักต้มอุ่นๆ อย่าเก็บค้างคืน เพราะสารอาหารบางชนิดจะสลายไปเมื่อโดนอากาศนาน หรืออาจเกิดแบคทีเรียที่ไม่ดีต่อร่างกายได้การกินผักสดใหม่ หรือปรุงใหม่ ในแต่ละวันจะช่วยให้เราได้รับคุณค่าทางอาหารครบถ้วนที่สุด อีกหนึ่งเคล็ดลับคือ กินผักหลายสี เพราะแต่ละสีให้สารอาหารแตกต่างกัน เช่น สีเขียวให้คลอโรฟิลล์สีส้มให้เบต้าแคโรทีน สีม่วงให้สารแอนโทไซยานินทั้งหมดนี้ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ และทำให้ร่างกายเราแข็งแรงจากภายใน และสุดท้ายนี้อยากฝากกำลังใจเล็กๆ ให้ทุกคนที่กำลังดูอยู่ สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เริ่มจากการเลือกที่ถูกต้องในแต่ละวันบางครั้งการดูแลตัวเองไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่โตแค่เริ่มจากจานผักง่ายๆที่อยู่ตรงหน้า ก็เป็นก้าวแรกของความเปลี่ยนแปลงแล้ว จำไว้นะครับ สุขภาพดีเริ่มต้นที่การเลือกกินที่ถูกต้องทุกวัน เพราะร่างกายของเราคือบ้านหลังเดียวที่เราจะอยู่ไปตลอดชีวิตจง แล้วทุกเช้าคุณจะตื่นขึ้น พร้อมพลังใหม่ พร้อมใจที่สงบ และพร้อมจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกวัย เมื่อเรื่องราวในวันนี้เดินทางมาถึงตอนจบฉัน อยากให้คุณลองหลับตาสักครู่แล้ว หายใจลึกๆรู้สึกถึงร่างกายของต่อ ตัวเองในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำงานหนักทุกวันฟรีแลนซ์ที่วิ่งตามความฝัน หรือผู้สร้างสรรค์ที่ใช้พลังใจในการทำสิ่งใหม่ๆ อย่าลืมว่าสุขภาพคือทุนที่แท้จริงของชีวิตทุกอย่างจะไม่มีความหม หายเลยถ้าเราไม่มีร่างกายที่แข็งแรงพอจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ สุขภาพดีไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมาย ไม่ต้องซื้ออาหารเสริมราคาแพงหรือเข้าคอร์สหรูๆสิ่งสำคัญคือ การกินให้ถูกวิธีและการใส่ใจตัวเองในทุกวัน เริ่มจากจานเล็กๆที่บ้านคุณเอง ผักสดหนึ่งกำมือน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว และรอยยิ้มเล็กๆ ให้กับตัวเองในกระจกตอนเช้านั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ยืนยาว และมีความสุข ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับเล็กๆที่ช่วยให้กินดีอยู่ดีมีความสุขทุกวัน เพราะที่ช่อง The Joy ของเราเราเชื่อว่าอายุไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นดูแลตัวเอง แล้วพบกันอีกครั้งในตอนหน้าพร้อมเรื่องราวดีๆที่จะเติมแรงบันดาลใจและพลังชีวิตให้กับทุกวันของคุณนะคะสมุนไพร